สวัสดีครับ วันนี้เนี่ย เราจะพูดถึงการใช้โทรศัพท์มือถือ และประโยชน์ของโทรศัพท์มือถือ การใช้มือถือเนี่ยจะสร้างรายได้ให้เราเลยนะครับผมพูดไว้ในคลิปที่หมายเลขแปดเนี่ยนะครับ เพราะโทรศัพท์มือถือใช้ประโยชน์ได้เต็มที่ก็คือเราใช้ทุกแพลตฟอร์มได้เพราะงั้นในคลิปหมายเลขแปดเนี่ย ทุกแพลตฟอร์มในมือถือนะครับทุกแพลตฟอร์ม ที่ใช้นะครับจะสร้างรายได้ให้ ปกติทุกแพลตฟอร์มไม่ได้สร้างรายได้นะครับแต่วันนี้ทุกแพลตฟอร์มจะสร้างรายได้ให้นะครับ ทุกแพลตฟอร์มเนี่ยที่เราใช้เนี่ยสร้างความสะดวกสบายให้เราทั้งนั้นเลย เราใช้ Google ฟรีค้นหาข้อมูลทุกอย่างทั่วโลกได้เลยนะครับเราใช้ Facebook ฟรีอีกเหมือนกันแพลตฟอร์มนะครับมีความสะดวกสบาย เราใช้ YouTube ก็ฟรีอีกเหมือนกันทั้งดูหนังฟังเพลงดูข่าวสารทั่วโลกได้หมดเลย และเรายังใช้ Instagram Twitter และ TikTok และอื่นๆอีกหลายแพลตฟอร์มได้ฟรีเยอะแยะไปหมดเลยเรียกว่าถือว่าสุดยอดมากนะครับนั่นคือการใช้มือถือ พอในช่วงโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับทุกแพลตฟอร์มก็พัฒนาต่อไปอีกนะเพิ่มความสะดวกสบายเพิ่มห้ามเดินทางห้ามค้าขายห้ามพบปะห้ามเดินทางกันนะครับทุกแพลตฟอร์มเนี่ยนะครับก็เกิดแพลตฟอร์ม Grab ขึ้นมาสั่งอาหารทุกร้านค้ามาทานที่บ้านได้เกิดแพลตฟอร์ม ไลน์ แมน Panda หรือแม้แต่ Robinhood ก็ หลายแพลตฟอร์มแล้วสั่งอาหารมา จากทุกร้านค้ามาทานที่บ้านได้สะดวกไม่ต้องเดินทางไม่ต้องออกนอกบ้านนะครับแต่ก็ราคาอาหารก็แพงขึ้นนิดหนึ่งนะครับแต่ก็ถือว่าสะดวกสังเกตดูไหมครับทุกแพลตฟอร์มเนี่ยเราได้ใช้งานฟรีแต่เราไม่มีรายได้เลยไอ้ความสะดวกก็ให้ทำให้เรามีแต่รายจ่ายนะครับ และในช่วงนี้เนี่ยนะครับเราหารายได้ไม่ได้เลย แล้วก็มีแต่รายจ่ายที่ต้องกินต้องอยู่ต้องใช้ทุกวันเนี่ยนะครับโอ้โหลำบากสาหัสเลยนะครับผมถามว่า ถ้ามันเกิดสภาพอย่างนี้อยู่ทุกวันเราเป็นสภาพนี้อยู่นะครับแล้วเราจะเดินต่อไปข้างหน้าอย่างไรเพราะไม่มีรายได้มีแต่รายจ่ายทุกวัน ผมถึงถามทุกท่านว่าจะทนลำบากอย่างนี้หมดอนาคตไหมเพราะไม่มีตังค์เนี่ยนะครับหรือจะขอความช่วยเหลือจากคนอื่น จากรัฐบาลจะได้ไหมความจริงทุกท่านพอทราบดีอยู่นะครับก็ได้กบกบแกบแกบกันนะมันไม่พอกินพอใช้จะขอยืมเงินมากินมาอยู่มาใช้เนี่ยผมก็เขียนว่ารู้คำตอบใช่ไหมไม่ง่ายนะครับมาถึงวันนี้นี่หมดเครดิตกันหมดแล้วจะหางานทำโอ้โหยิ่งยากไปเพราะโควิดทำให้ผู้ประกอบการ หมดศักยภาพที่จะจ้างงานตกงานกันเป็นแถวหมด เพราะครั้นจะมาค้าขายออนไลน์ก็ไม่ง่ายนะครับ ต้องแข่งขันกันดุเดือดเลย ผมจึงถามว่า เราจะทนลำบากหมดอนาคตอย่างนี้ไหม หรือจะดิ้นรนหาทางออกใหม่ วันนี้ Happ ย่อมาจากคำว่า Happy นะครับ แปลว่าความสุขพูดสั้นๆว่า Happ สร้างเป็นระบบอัจฉริยะ จะสร้างทางออกจากทุกปัญหาให้ทุกคน และจะง่ายๆทุกคนทำเองได้ ทุกเพศทุกวัย ทุกอาชีพ และไม่ต้องไปรอขอความช่วยเหลือจากใครเลยนะครับ ช่วยตัวเองได้เลยลองติดตามดูนะครับ Happ เป็นระบบอัจฉริยะ ใช้นวัตกรรมนะครับ สร้างรายได้ให้กับทุกคนทุกเพศทุกวัย เพราะวันนี้รายได้เป็นหัวใจเลยนะครับ ที่เราต้องการทั้งหมด จะทำให้ทุกคนมีรายได้หลายหมื่นต่อเดือนนะครับ เพราะภาระของเราแต่ละวันแต่ละเดือนนี่เยอะมากนะครับ ถ้าไม่ได้หลายหมื่นเนี่ยไม่พอใช้นะครับ จะทำให้มีรายได้หลายหมื่นต่อเดือนต่อเนื่องตลอดไป จำเป็นต้องมีรายได้ต่อเนื่องนะครับ ไม่ใช่ได้มาเป็นครั้งๆนะครับ ทั้งหมดจะง่ายๆทุกคนทำเองได้ ทั้งผู้สูงอายุทั้งเด็กและทุกคน จะเป็นการสร้างรายได้เพิ่มให้กับทุกคนใช้ตลอดไป จะสร้างให้ทุกคนได้ประโยชน์ three in one เนี่ยนะครับ คือได้ทั้งเงินมาแก้ปัญหา ได้ทั้งความสุขและได้ทั้งเพื่อน ในการสร้างรายได้โดยใช้นวัตกรรม Happ ใช้นวัตกรรมเป็นรายได้ ผมอยากให้ติดตามดูตรงนี้ให้ดีนะครับ เพราะทุกท่านจะได้ทราบว่าแล้วจะได้เงินมาจากอะไร ที่จะมาแก้ปัญหาของเรา Happ ใช้หลักสามข้อนะครับในการสร้างเป็นเครื่องมือให้ ข้อที่หนึ่งโดยใช้นวัตกรรมบวกยิ่งให้ยิ่งได้ วันนี้เราทุกคนใช้นวัตกรรมใช้มือถือนะครับ ไม่ใช้ก็ไม่ได้เลยนะครับ เป็นความจำเป็นทั้งสิ้น และเมื่อใช้มือถือเนี่ยก็ต้องใช้แพลตฟอร์มต่างๆ เรารู้จัก Google ไหมครับ YouTube Facebook ไลน์ หรือแม้แต่ TikTok วันนี้มือถือถ้าไม่มีแพลตฟอร์มพวกนี้ก็ใช้งานไม่ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมถามคำถามต่อไปว่า และเด็กหนุ่มทั้งหลายเนี่ยที่เป็นคนรุ่นใหม่ที่ใช้นวัตกรรมทั้งนั้น เด็กหนุ่มที่เป็นเจ้าของ Google YouTube Facebook ไลน์ หรือ TikTok เนี่ยรวยไหมครับ โอ้โหรวยมหาศาล รวยติดอันดับเศรษฐีโลกแล้วนะครับ และรวยภายใน สี่ห้า ปีเลยนะครับ โอ้โหเร็วมากเลยนะครับ รวยกว่าเศรษฐีไทยที่ยังคิดอย่างเดิมทำแบบเดิมที่ทำงานมาทั้งชีวิตเลยนะครับ ยังรวยสู้เด็กไม่ได้เลย เขารวยเพราะอะไร เพราะเขาใช้นวัตกรรม เด็กหนุ่มพวกนี้ใช้นวัตกรรม สร้างเป็นแพลตฟอร์มทั้งหมดให้ทุกคนใช้งานฟรี คือใช้หลักนวัตกรรมบวกยิ่งให้ยิ่งได้ ให้ทุกคนใช้งานฟรี พอทุกคนใช้งานฟรีพอรวมคนได้ ผู้ประกอบการก็จ่ายค่าโฆษณาเขาอยากขายของนี่ครับ ให้ Google Facebook ไลน์ TikTok รวยเป็นเศรษฐีโลกเลย เขาใช้นวัตกรรมกับหลักยิ่งให้ยิ่งได้ หลักข้อที่สองที่ Happ ใช้ เพราะเงินเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดที่จะมาแก้ปัญหาเราได้ ถ้าอยากได้เงินต้องรู้ว่าเงินอยู่ที่ไหน ผมอยากชี้แจงให้เห็นเลยว่าเงินทั้งหมดอยู่ที่ผู้ประกอบการครับ เริ่มจากผมคุณเราทุกคนและเพื่อนเราทำงานหาเงินด้วยความยากลำบากนะครับ แต่เงินที่หามาได้ต้องไปซื้ออยู่ซื้อกินซื้อใช้ จะซื้อที่ไหนครับ ซื้อที่ผู้ประกอบการ เงินของเราทั้งหมดย้ายไปอยู่ที่ผู้ประกอบการ เห็นไหมครับ เงินทั้งหมดไปอยู่ที่ผู้ประกอบการ เพราะผู้ประกอบการมีเงินเด็กหนุ่มที่สร้างแพลตฟอร์ม รวมคนได้ผู้ความก็จ่ายค่าโฆษณาให้ Google YouTube Facebook ไลน์ TikTok รวยเป็นเศรษฐีโลกเลยครับเห็นไหมครับเงินก็ไปจากผู้ประกอบการผมอยากชี้เห็นอีกการหนึ่งว่าธนาคารนะธนาคารไม่ได้มีเงินเองนะครับเงินทั้งหมดของธนาคารก็เป็นเงินที่ไปจากผู้ประกอบการไปฝากเขาไว้ทั้งสิ้นเห็นไหมครับเงินก็มาจากผู้ประกอบการเพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญมากเพราะหลักสองข้อนี้ทำให้แฮปสร้างหลักข้อที่สามขึ้นมาเลยทั้งหมดสร้างเป็นระบบให้ผู้ประกอบการซึ่งเป็นเจ้าของเงินนะครับแบ่งปันรายได้ให้กับเราทุกคนวิธีจะให้ผู้ประกอบการ คือเอาเงินมาแบ่งปันให้เดียนะครับหนึ่งเราต้องให้ก่อนนะครับยิ่งให้ยิ่งได้ ช่วยโปรโมทโฆษณาผู้ประกอบการ เราช่วยและชวนเพื่อนสี่คนไปช่วยโฆษณาด้วย ผู้ประกอบการจะถือว่าเราเป็นหุ้นส่วนเลยนะครับผู้ประกอบการเนี่ยนะครับก็จะแบ่งปันกำไรให้กับเราตามรูปแบบเลยนะครับต่อเนื่องเยอะมากเห็นไหมครับเงินมาจากผู้ประกอบการ ทำให้เราเนี่ยมีเงินเราได้ใช้ทุกอย่างฟรีแล้วมีรายได้เหลือให้ใช้ทุกเดือนนะครับทั้งหมดพอเราใช้นวัตกรรมใช้เทคโนโลยีกลายเป็นเทคโนโลยีทั้งหมดสร้างรายได้ให้เราเรากลายเป็นเจ้านายเทคโนโลยีไปแล้วครับนะครับมันชาญฉลาดสองเด้งเลยนะครับกลายเป็นเทคโนโลยีต้องสร้างรายได้ให้เราหมดทีนี้เริ่มง่ายๆเลยนะครับแค่สองข้อเท่านั้นเองข้อที่หนึ่งเริ่มที่การให้ก่อนโดยช่วยโปรโมทผู้ประกอบการ ด้วยการซื้อโฆษณาให้และชวนเพื่อนสี่คนไปช่วยและระบบเนี่ยสร้างไว้สองแบบเลยครับให้เลือก แบบที่หนึ่งง่ายมากนะครับลงทุนแค่หลักร้อย ช่วยโฆษณาแค่สองร้อยห้าสิบต่อครั้ง ทำถูกต้องจะได้รับรายได้ สองพันห้าร้อย บาทเลยสิบเท่าเลยนะครับลงทุนแค่สองร้อยห้าสิบบาทเองแค่หลักร้อยนะครับเมื่อทำตามขั้นตอนดูแลเพื่อนก็ได้ สองพันห้าร้อย มาเลยหรือถ้าจะให้มากขึ้นหน่อย มีกำลังหน่อยต้องการใช้เงินเยอะหน่อยก็ช่วยโฆษณาเพิ่มดีครับเพิ่มมาสิบเท่าเลยครับเป็น สองพันห้าร้อย บาทต่อครั้งก็จะได้รับรายได้เป็น สองหมื่นห้าพัน บาทเมื่อทำตามขั้นตอนได้สิบเท่า เอาละครับไล่รายได้เมื่อไหร่ได้ทันทีนะครับเรารับรายได้ครั้งที่หนึ่งใช้เวลาอยู่แค่วันหรือสองวันอยู่ที่ตัวเราทั้งหมดเลยนะครับเพราะถ้าเราช่วยโฆษณาสองร้อยห้าสิบบาทต่อครั้งไปดูแลเพื่อนสี่คนให้ทำอย่างเราเรารับรายได้ครั้งที่หนึ่งครับห้าร้อยอาจจะภายในวันเดียวเราเข้าไปช่วยวันนี้ชวนเพื่อนสี่คนก็ไปช่วยวันนี้เราก็ได้เงินในวันนั้นนะครับ เพื่อนสี่คนที่เราชวนก็มีรายได้ด้วยหมดเลยนะครับไปช่วยให้เพื่อนมีรายได้นะครับหรือถ้าไปใช้แพ็กเกจใหญ่หน่อยนะครับ สองพันห้าร้อย ก็ได้สิบเท่าตัวก็ได้ให้มีรายได้ให้ทำอย่างเราก็ได้ ห้าพัน ข้อสอง ได้รายได้เพิ่มอีกเมื่อเราไปดูแลเพื่อนทั้งสี่คนให้มีรายได้ทำอย่างเรา ก็ ถ้าเราเลือกโฆษณาแค่สองร้อยห้าสิบนะครับเรารับไปแล้วห้าร้อยเลยนะครับก็จะได้รับเพิ่มอีก สองพัน รวมเป็น สองพันห้าร้อย สิบเท่าเลยนะครับเมื่อเพื่อนสี่คนทำอย่างเราแต่ถ้าเราทำใช้แพ็กเกจใหญ่หน่อยนะครับ สองพันห้าร้อย ครั้งแรกได้รับไป ห้าพัน ก็รับเพิ่มอีก สองหมื่น เป็น สองหมื่นห้าพัน เมื่อช่วยเพื่อน Happ เนี่ยสร้างเป็นแพลตฟอร์มที่ยิ่งให้ยิ่งได้ทำให้เรามีรายได้จากผู้ประกอบการ ต้องจากคนมีเงินเท่านั้นนะครับ หลักจะง่ายมากเลยช่วยผู้ประกอบการทำตลาดโดยการซื้อโฆษณา เห็นไหมครับเราช่วยเราให้ครั้งที่หนึ่งและช่วยเพื่อนสี่คนให้มีรายได้ทำอย่างเรา เห็นไหมครับได้ช่วยผู้ประกอบการได้ได้ช่วยเพื่อนสี่คนให้มีรายได้ง่ายๆแบบนี้เนี่ยดีกว่าไหมครับ ทุกคนเรียบง่ายเข้าถึงง่ายทันที ตัวอย่างอย่างที่ผมยกตัวอย่างนะครับถ้าช่วยโฆษณาสองร้อยห้าสิบบาทต่อครั้งทำตามระบบไป ก็จะได้รับรายได้ สองพันห้าร้อย บาทต่อครั้งเท่ากับได้สิบเท่านะครับต่อครั้ง พอได้รายได้เยอะขึ้นจะไปซื้อแพ็กเกจใหญ่ขึ้นก็ว่าไปนะครับ ผมอยากจะให้แนวคิดอย่างนี้ว่าให้เริ่มง่ายๆครับที่สองร้อยห้าสิบ นะครับพอเราช่วยโฆษณาแค่หลักร้อยนะครับสองร้อยห้าสิบก็มีรายได้หลักพันเนี่ยภายในไม่กี่วันนะครับพอรายได้หลักพันมีตังค์แล้วนี่ครับจะได้ไม่ต้องไปรบกวนผู้ปกครองไม่ต้องไปทะเลาะผู้ปกครองคิดต่อดีครับพอมีรายได้มาเองแล้วเนี่ยได้มาเป็นหลักพันแล้วก็ไปช่วยโฆษณาเป็นหลักพันนี่ครับก็จะได้เป็นหลักหมื่นหลักแสนมาใช้เลย ทีนี้ ทั้งหมดเนี่ยระบบที่ Happ ทำเนี่ยง่ายๆแบบนี้ทำได้ไหม ช่วยตัวเองให้มีกินมีใช้เนี่ยนะครับ แค่รู้จักให้สองข้อเองนะครับช่วยผู้ประกอบการโฆษณาไปและรู้จักให้ช่วยเพื่อนสี่คนให้มีรายได้หรือทำอย่างเราผมถึงบอกว่าได้ทั้งเงินได้ทั้งความสุขและได้ทั้งเพื่อนนะครับเพราะงั้นทุกอย่างก็จะได้ฟรีแล้วมีเงินเหลือใช้ด้วยนะครับ ทั้งหมดก็คือ Happ เสนอหลักการให้นะครับ Happ ยิ่งให้ ยิ่งได้นะครับผมจะยกตัวอย่างให้ฟังถ้าเรารู้จักบริหารจัดการนะครับในการใช้ Happ เนี่ยนะครับถ้าหนึ่งเดือนโฆษณาหนึ่งครั้งนะครับหนึ่งเดือนก็โฆษณามาหนึ่งครั้ง ถ้าสองร้อยห้าสิบบาทเนี่ยเราได้ สองพันห้าร้อย นะครับอาจจะเป็นภายในไม่กี่วันเนี่ยนะครับ แต่เราให้มากขึ้นละหนึ่งเดือน มีสี่อาทิตย์โฆษณาอาทิตย์ละครั้งนี่ครับสี่ครั้ง ก็ได้สี่เท่าเลยนะครับก็ได้เดือนละหมื่นเลยนะครับ แต่ถ้าโอเคถ้าโฆษณาสิบครั้งล่ะ สิบครั้งก็ประมาณสามวันครั้งนะครับโฆษณาไปสิบครั้งก็จะได้ สองหมื่นห้าพัน บาทเลยนะครับ หรือโฆษณายี่สิบครั้งก็จะได้ ห้าหมื่น บาท และถ้าเดือนหนึ่งมีสามสิบวันนะครับเพราะมันไม่เนี่ยนานสาหัสนะครับก็โฆษณามันวันละครั้งอะครับ วันละครั้งที่ไม่ต้องทำงาน มันไม่ได้เป็นภาระ เงินก็มีอยู่แล้วโฆษณาวันละครั้งครับโฆษณาไปครั้งที่หนึ่ง สองร้อยห้าสิบได้ สองพันห้าร้อย ก็ใช้เงินสองร้อยห้าสิบนี่นะครับมาโฆษณาใหม่ ครั้งไม่ต้องไปควักตังค์เพิ่มเลยนะครับ ถ้าเดือนหนึ่งมีสามสิบวันโฆษณาสามสิบครั้งวันละครั้งนะครับทำง่ายๆห้านาทีสิบนาทีเท่านั้นนะครับ ก็จะมีรายได้ถึง เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับลงทุนแค่สองร้อยห้าสิบเอง แต่ถ้า ให้มากที่วันนี้ สองพันห้าร้อย หนึ่งครั้งก็ได้เป็น สองหมื่นห้าพัน นะครับสี่ครั้งก็ เป็นแสนละสิบครั้งก็ สองแสนห้าหมื่น ยี่สิบครั้ง ห้าแสน หรือสามสิบครั้งก็ เจ็ดแสนห้าหมื่น นะครับก็ผมอยากให้เป็นแนวคิดเลือกดูไปคิดนะครับไปปรึกษากันทั้งหมด ทั้งหมดเลยเนี่ยแพลตฟอร์มจะสร้างรายได้นะครับจากผู้ประกอบการช่วยแบ่งให้ยังมีของแถมอีกอันนึงนะครับผมพูดไว้ในคลิปหมายเลขสามพอเรามีตังค์แล้วเราต้องกินต้องใช้อยู่แล้วนะครับเปิดร้านค้าเองเลยครับเป็นรายได้เพิ่มโดยการเปิดเป็นร้านค้าออนไลน์อัจฉริยะเป็นของตัวเองเป็นแพลตฟอร์มเดียวในโลกเลยนะครับ ที่ร้านค้าออนไลน์อัจฉริยะเนี่ยหนึ่งมีสินค้าให้คุณทั้งในประเทศและต่างประเทศเลยและสองฝากสินค้าไว้คุณไม่ต้องไปขายเองนะครับระบบเขาขายให้ส่งให้และส่งกำไรให้คุณอย่างเดียวเลยคุณจะมีกำไรเพิ่มขึ้นมโหฬารเลยถ้าไปซื้อใช้เองกำไรมากมายแต่ขายเองด้วยกำไรเพิ่มอีกศึกษาดูรายละเอียดนะครับที่ แฮป ดับเบิลยู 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 แฮป หกสี่ ดอท คอม ดูซินะครับอันนี้เป็นรายได้เพิ่มขึ้นมาอีกจากการบริหารจัดการ ทั้งหมด ระบบอัจฉริยะ ของ Happ เนี่ยนะใช้นวัตกรรมใช้ทุกความทันสมัยสร้างรายได้ให้กับทุกคน จะตอบหลักอันยิ่งใหญ่นะครับถ้าต่างคนต่างให้สังคมไทยก็เป็นสุข นะครับวันนี้เนี่ยครับเราต้องลุกขึ้นมาช่วยตัวเอง และระบบที่เรานำเสนอนะครับดูหลายๆรอบให้เข้าใจนะครับผมเชื่อว่าจะเป็นทางออกทางเดียว ในสภาวะนี้เพราะวันนี้ทุกคนไม่มีทุนเหลืออยู่แล้วนะครับไม่รู้จะทำอะไรแล้วนะครับจะไปกู้ยืมก็ลำบากใช้เงินแค่หลักร้อยเองศึกษาดูให้เข้าใจนะครับวันนี้เราเสนอหลักการแล้วถ้าคุณยังไม่เชื่อนะครับยังนั่งคิดเครียดอยู่นั่นนะไม่เชื่อยังคิดมากแล้วก็ไม่ทำอะไร แต่คุณยังคิดแบบเดิมนะครับยังรอแต่ความช่วยเหลือไม่ช่วยตัวเอง ไม่รู้จักการให้ และก็ไม่ลงมือทำทันที คิดอยู่นั่นนะครับไม่ลงมือทำทันทีคุณจะอยู่ยากลำบากต่อไป และความลำบากตรงนี้ถึงขั้นอดตายนะครับ แล้วใครจะช่วยคุณลุกขึ้นมาช่วยตัวเองครับคุณอย่าไปคาดหวังความช่วยเหลือจากใครและวันนี้คุณช่วยตัวเองได้โดยใช้เงินแค่หลักร้อย และคุณต้องกินต้องใช้ทุกวันแต่คุณยังไปรออยู่คุณจะไปพึ่งพาใครครับลุกขึ้นทำเดี๋ยวนี้จะช่วยคุณได้ดีที่สุด แฮป สร้างรายได้ที่บ้านในคุณทุกวันเป็นระบบอัจฉริยะนะครับ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แฮป หกสี่ ดอท คอม แฮปจะสร้างทางออกให้ทุกคนในช่วงโควิดนี้ ผม ลงทุนทำแพลตฟอร์มนี้เพื่อเป็นทางออกให้กับทุกคนศึกษานะครับดูให้เข้าใจเพราะเป็นเรื่องใหม่ซึ่งคุณไม่เข้าใจแต่ทั้งหมดเลย จะเป็นเรื่องง่ายๆเศรษฐียังรวยจากเรื่องง่ายๆเลยนะครับยังรวยจากหุ้นโดยไม่ต้องทำอะไรแต่เขาต้องใช้เงินเยอะ วันนี้เราทั้งหมดก็รวยได้ด้วยเรื่องง่ายๆเหมือนกันเพราะเราใช้นวัตกรรม และไม่ต้องใช้เงินเยอะด้วยใช้แค่หลักร้อยซึ่งเราทุกคนเข้าถึงแน่นอนจะเป็นทางออกให้ทุกคนในช่วงโควิดด้วย ศึกษาดูให้เข้าใจแล้วก็แชร์ถึงเพื่อนๆทุกคนด้วยและถ้าทุกคนต้องการเข้าสู่ระบบผมจะฝากลิงก์นะครับ ไว้ที่หน้าจอนี้ กดเข้าไปเลย ลิงก์นั้นเนี่ยเขาจะอธิบายชัดเจนมากนะครับ ทำตามเป็นขั้นเป็นตอนให้ถูกต้อง เข้าสู่ระบบได้เลย และพอคุณเข้าเสร็จคุณทำถูกต้องคุณก็จะมีรายได้ภายในวันสองวัน ปฏิบัติตามลิงก์ให้ถูกต้องนะครับ ผมฝากไว้ในนี้ ขอบคุณมากครับ